สวัสดีครับ
คณะครูแล้วก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
อันนี้ก็คือพิธีกรนะครับ นี้เราจะไปที่โรงเรียนนาครัวที่ไหนเอ่ย อยู่แม่ทะนะครับ ทุกคนวันนี้เราจะไปจัดกิจกรรมค่ายอาสาภาษาอังกฤษกันนะครับ ทุกคน เพื่อนคบกันหรือยังฮะ
เฮ้ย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  มูฟมาหน่อยนั่งลงเพื่อน
กูเหรอ
ไปนั่งด้วยเหรอ มึงก็บังคนอื่นหมดเลย มึงก็ไปอยู่ข้างหลังสิ จะไปอยู่หน้ารถทำไม
เรา อันนี้คนเป็นอะไรฮะ
ดีค่ะ หัวหัวหัวมึงอะ
สวัสดีครับ แล้วแล้วเราก็มาถึงโรงเรียนนาครัวประชาสามัคคีแล้วนะฮะ
เอาไว้ขวดเอาลงขวด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ถึงัโรงเรียนแล้วค่ะ
บ ว้าว ตื่นเต้นจังวันนี้เราจะมากิจกรรมจัดกิจกรรมกันนะครับ นักเรียนน่ารักมากเลย Say hello สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะ ค่ะ
บอลพวกเธอเราเอาโต๊ะออกหมดเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
จะให้เด็กนั่งพื้นใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้อาจารย์ของเรานะคะสวัสดี <laughs> เดี๋ยวจะทำคลิปนะคะอาจารย์
หุ่นละหุ่นละอุ้ยต้องอยู่ไกลอ่ะจะได้ผอม
<laughs> จะได้เหรอ อ๋อโอ้ตัวเล็กมาก ตอนนี้น้องๆเขาก็กำลังเก็บเก้าอี้กันนะครับ แล้วเขาก็มีขนมขาย สวัสดีครับ อ่าวันนี้กินข้าวกับอะไรเอ่ย อันนี้กินข้าวกับอะไรครับ อ้าวยังไม่ได้กินเหรอ กินหรือยัง กินข้าวเที่ยงหรือยัง กินแล้ว ฝาน้ำหายเหรอครับ
อิงจิตห้องหนึ่งพร้อม
พร้อมครับ ทุกพื้นที่ที่แต่อิงจิต เฮ้ น้ำตาลนะฮะ พี่ตาล พี่บอลนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปรวมฐานแล้วนะครับทุกคน
ให้ท่านผอนะคะ โอวาท กล่าวเปิดพิธี จัดกิจกรรมค่ายในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ศึกษาทุกคนนะคะจาก คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ วิชาเอก ภาษาอังกฤษและจิตวิทยาแนะแนวนะคะ
Oh English can, oh English can make me happy. Enjoy to be together. Oh English can make me happy. ไหนใครไม่มีคู่ยกมือขึ้นค่ะ มีคู่ ใครมีคู่จับมือเพื่อนเลยใครมีคู่จับมือเพื่อนเลย
อ่า
เหลืออีกแค่สองคู่เท่านั้นค่ะ ดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะครั้งนี้ มา Are you ready?
ตอนนี้กำลังจะพาน้องๆไปที่ฐานนะครับอาเซฮายหน่อย เฮ้ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ฐานของเราแล้วครับ ฐานของเรามีชื่อว่า ต่อจิ๊กซอว์หรรษานะครับ
แปลว่า คำต่อไป Buffalo Bear แปลว่าอะไร เก่งจังเลย คำต่อไป Hyena แปลว่า ตัวเซนเพิ่ม
วอแรนกลุ่มละคน
เซ็นไปแล้วเซ็นไปแล้ว
กลุ่มต่อไปจับเลย ออกได้ไหม อึ๊บอ้าวไป อ่ะกลุ่มต่อไป
ไม่คำว่าอะไรคะ meerkat meerkat รู้จักไหม อ่ะหนูจำตัวแทนใครเป็นตัวแทน อ่า หนูจำนะคะว่า
อ่ะ อ่ะ ไปเร็วเร็วเร็วเอาเร็วครูวิ่งเร็วไปตีเร็ว เสียงเป็นยังไงฮะ
เสียงครูคือเสียงครูเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ คือแบบ นักเรียนค่ะ อาจารย์อาจารย์ที่สามนี่คือไม่รอดแล้วค่ะ
สวัสดีฮะ อันนี้กลุ่มกลุ่มฐานสุดท้ายนะครับ ชื่อฐานว่า
สวรรณาค่ะ
สวรรณา
สวรรณา
ฐานนี้เป็นฐานเกี่ยวกับเกมแบบไหนครับ
ฐานนี้นะคะก็ about uh, animal in Savannah นะคะ have a frog chimpanzee
อ่า yeah.
bear giraffe ค่ะ
โอเค
Panda เออ
แล้วก็จัดเกมเป็นแบบไหนฮะ
เกมนะคะก็จะ
มีสองอย่างค่ะ มีเป็นแบบ
แบบจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์บนกระดานนะคะ แล้วก็มีแบบเอ่อ guessing เอ่อ vocabulary ค่ะ ตรง
ว้าวแบบนี้นะ น้องๆฐานสุดท้ายมาแล้วนะคะ Say hello หน่อย
ไม่ใช่ elephant ไม่ใช่
Elephant.
ไปบอกว่า elephant อายเขานะ อายเขานะ
แดเดีย
ถ้าใครไม่เงียบจะไม่ได้ยินอะไร เลย เดี๋ยวนะพี่จะอธิบายเกมนะ เดี๋ยวจะมี พี่ดาวคนนี้ออกเสียงสมมุติพี่ดาวออกเสียง
อ่า frog
ป้า ตัวแทนสองคน ก็เดี๋ยวตัวแทนของคนนะจะลุกขึ้นก่อนแล้วก็ถ้าพี่ดาวออกเสียง frog สิ้นสุดเสียงวิ่งเลย แบบนี้ ใครตบก่อนกลุ่มนั้นได้หนึ่งคะแนน
ตบกระดานนะไม่ใช่ให้ตบพี่นะตบกระดานนะ
เย้ โอเค เริ่มแล้วนะเบ้
เอาเลย อันนี้ถึงสองใช่เหรอ
สวัสดีครับ ต่อไปเราจะไปถามที่ บุกฐานที่สามกันนะครับ
เล่นเกม ค่ะนี้นะคะเราจะให้ระบายสีแล้วก็เล่นเกมนะคะ อ่ะตบมือค่ะ ได้แบบนี้ด้วย ได้แบบนี้กันไหมแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร นกกระจอกเทศ มาสะกดพร้อมกัน O O S S T R R I I C C H เออ H ไม่ใช่ H ไม่ได้ H ไม่ได้เด็ดขาดเลยผิด H ต้อง H อ๋อแบบ เนี่ยแบบ เนี่ยอ่าเก่งมากทุกคน
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมฐานที่สองนะครับ ให้เด็กระบายสี ว้าวมีหลายตัวเลยพี่เนย กลุ่มนี้ให้ทำอะไรครับ
ให้ระบายสีค่ะ แบบสวย
ปน้องปหนึ่งปสองปสามไม่เป็นไรมันไม่มีให้เราเช็ค เราก็เขียนไปเลยว่าตัวเองอยู่ปไหน ก็เขียนข้างบนมุมนี้ก็ได้ว่าปหนึ่งหรือปสองอ่ะเขียนตรงมุมหัวกระดาษเลยว่าปหนึ่งปสองเขียนเลยค่ะ มาแม่เป็น beauty blogger เลย ตัวแทนตัวแทนกลุ่มสองออกมาก่อนโอเค อ่ะเดี๋ยวก่อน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 รอก่อน
การจัดค่ายในครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนนาครัวประชาสามัคคีนะคะ ที่ได้ให้โอกาสเรา ค่ายภาษาอังกฤษครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกสำหรับพวกเราอาจจะมีข้อผิดพลาดมากหน่อยก็ต้องขออภัยคุณครูทุกท่านไว้ณที่นี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้พวกเรามา ถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะมาอีกครั้งค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกคนแล้วก็อาจารย์อภิรดีที่มอบโอกาสให้พวกเราค่ะพวกเราขอขอบคุณค่ะ
อืม
เรียนกับคุณ ตัวแทนของพี่อภิประธาน ประธานนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงตะวันพรสายปัน เป็นตัวแทนของโรงเรียนนาครัวประชาสามัคคี ขอขอบคุณอาจารย์ วิทยากรและพี่ๆนักศึกษาทุกคนค่ะ ที่ให้ความรู้ความสนุกสนานในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ก็ในนามของคณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนนาครัวประชาสามัคคีก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์และก็นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางสาขาภาษาอังกฤษนะคะที่มาให้ความรู้กับนักเรียนเรื่องของ English Camp ในครั้งนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะชอบเด็กจะชอบมากเลยตัวนี้แล้วก็เด็กจะชอบในเรื่องของกิจกรรมนะคะกิจกรรมชอบมากสนุกไหมคะนักเรียน ชอบไหมคะ ชอบมากค่ะฉะนั้นขอเสียงปรบมือขอบคุณอาจารย์และพี่ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ได้ มาเร็ว ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ย เสร็จแล้ว กลับแล้วนะครับ
เด็กงานไหมเนี่ย
ได้ไปไหนอะไรอีกให้
นายขยับไว้ ขั้นบานานะ
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวนะกลัวนะ
แอ
แล้วก็อะไรนะไหม
บานาน่าเนี่ยพิวบานาน่าพิวพิวบานาน่า
พี่ก็นา
นี่คือบรรยากาศตอนกลับนะ
พิวบานาน่าพิวพิวบานาน่า
เย้ ถึงมอแล้วนะคะทุกคน และแล้วทริปอะไรนะ เข้าค่ายแคมป์ค่ายของเราก็
แคมแคมแคม
English Camp ก็จบแล้วนะครับ
เสร็จแล้วจ้า
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากให้เราไปทำคลิปแบบนี้ยังไงก็
ไม่สัมภาษณ์หรอคะว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกความรู้สึกสัมภาษณ์
ความรู้สึกของแต่ละคนครับเป็นไงบ้างครับ คุณใหม่ก่อน
เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ยังไหวใช่ไหมครับ
สนุกมากไหวค่ะ
ค่ะคุณแคนไอซ์ล่ะคะ
เหนื่อยมากค่ะ แต่สนุกมากเลย
ค่ะคุณโบตันล่ะคะ
สนุกค่ะ เออพี่บอลทำหน้าที่อะไรคะ
อ๋อพี่บอลทำสัมภาษณ์ทุกคนเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ อืมโชคดีเนอะ
ขนาดนั้นเลย ครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อีกนะครับ ก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย
ถามดิ